สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ
ตอนที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด อูหม่าจือสิง จางลั่วเฉินขยี้ขมับด้วยความเหนื่อยล้าเขากล่าวว่า ข้าพบสิ่งผิดปกติบางอย่างในคฤหาสน์นักเวท เจ้ารู้เรื่องไปชิงเอ๋อมากแค่ไหน เมื่อได้ยินชื่อไปชิงเอ๋อใบหน้าที่สงบและเย็นชาของกู่เย่จิงก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมนางกล่าวว่า นางเป็นที่รู้จักในฐานะหญิงที่ลึกลับที่สุดในคฤหาสน์นักเวท มีข่าวลือว่าพ่อของนางน่าจะเป็นฮวงเทียน ส่วนเรื่องอายุที่เฉพาะเจาะจงของนางขอบเขตการฝึกฝนวิชาเซียน วิชาลับและความสามารถนั้นแทบจะไม่เปิดเผยเลยดังนั้น โลกภายนอกจึงรู้เกี่ยวกับนางเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จางลั่วเฉินกล่าวว่า ในคืนที่เจ้าต่อสู้เพื่อคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงสุด ไปชิงเอ๋ออยู่ในคฤหาสน์นักเวทนอกจากนี้นางยังหลอกล่อเทพเจ้าแห่งการพนันผู้อาวุโสเจ็ดแขนได้อย่างชาญฉลาดอีกด้วย เดิมพันเรื่องพุ่มไม้สายรุ้งนั่นเหรอ กูเย่จิงถาม จางลั่วเฉินพยักหน้า กูเย่จิงยิ้มเบาๆและกล่าวว่า ผู้ฝึกฝนที่ทำให้ผู้อาวุโสเจ็ดแขนสูญเสียหินเทพไปหลายแสนก้อนนั้นถูกเรียกว่าราชาสยบฟ้าดิน ข่าวนี้แพร่กระจายออกไปทั่วสารนรกมานานแล้วไม่ใช่เจ้าเหรอ เม่นที่นอนอยู่บนพื้นเงยหัวขึ้นและจ้องมองจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินรู้ว่ากูเย่จิงจะสอบสวนเขาดังนั้นเขาจึงยอมรับและพูดว่าใช่ข้าคือราชาสยบฟ้าดินแต่ข้าไม่ใช่คนวางกับดักข้าแค่ไม่ชอบที่ผู้หญิงที่ข้ารักเสียเปรียบนั่นคือเหตุผลที่ข้าเข้าแทรกแซง ดวงตาของกูเย่จิงเผยเห็นแววตาเยาะเย้ยนางกล่าวว่า หญิงที่เจ้ารักเหรอเจ้าหมายถึงหยานเจ๋อเซียนเหรอ ใช่แล้ว จางลั่วเฉินกล่าว ปรมาจารย์ลั่วเฉิน ท่านเป็นคนที่อ่อนไหวจริงๆ กูเย่จิงกล่าว ถ้อยคำเสียดสีของนางช่างรุนแรงจริงๆ จางลั่วเฉินดูเหมือนจะไม่สนใจเขากล่าวต่อ ในการเดิมพัน ผู้ฝึกฝนที่สวมผ้าคลุมสีดำลึกลับคือไปชิงเอ๋อ นอกจากนั้นช่างไปจื้อราชาเกาะเหล็ก ราชาฮวนซือและทันดีล้วนเป็นลูกน้องของนาง กูเย่จิงกล่าวว่า สี่คนที่เจ้ากำลังพูดถึงล้วนเป็นมหาเซียนชั้นยอดที่เป็นที่รู้จักดี พวกเขาได้รับการสนับสนุนจากหอแห่งความคงทนและตระกูลปาดทำไมพวกเขาถึงต้องฟังผู้หญิงจากคฤหาสน์นักเวทด้วยล่ะ จางลั่วเฉินกล่าวว่าไปชิงเอ๋อมีพลังมากกว่าที่เจ้าคิด ข้ารู้เพียงว่านางใช้พลังแห่งความฝันเพื่อควบคุมเหล่ามหาเซียนเหล่านี้หากเจ้าไม่เชื่อข้าเจ้าสามารถไปดูได้ เอาล่ะแม้ว่าไปชิงเอ๋อจะมีวิธีการท้าทายสวรรค์แต่ทำไมนางถึงวางกับดักเพื่อจัดการกับผู้อาวุโสเจ็ดแขนด้วยล่ะ กูเย่จิงถาม แน่นอนว่าจางลั่วเฉินไม่สามารถบอกกูเย่จิงได้ทุกอย่างด้วยสติปัญญาของนางนางคงสงสัยเขาหากพูดมากเกินไป จางลั่วเฉินยักไหล่และพูดว่า ข้าจะรู้ได้ยังไงว่าทำไมนางถึงทำแบบนั้นแค่รู้เรื่องนี้ข้าก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อนมากแล้ว แล้วยังไงต่อกูเย่จิงกล่าว จางลั่วเฉินกล่าวว่าคืนนั้นข้าติดตามช้างไปจื่อและออกจากคฤหาสน์นักเวทไป ข้าไม่คาดคิดว่าจะเห็นไปชิงเอ๋อและผู้อาวุโสเจ็ดแขนต่อสู้กัน ผู้อาวุโสเจ็ดแขนและซิงเฉียนเสียชีวิตจากน้ำมือของไปชิงเอ๋อ ขณะที่ผู้อาวุโสเจ็ดแขนสังหารช้างไปจื่อด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว พลังสมาธิของไปชิงเอ๋อนั้นแข็งแกร่งมากนางพบว่าข้าซ่อนตัวในความมืดและต้องการฆ่าข้าข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้น้ำเต้าม่วงออกไป เดิมทีแม้ว่าข้าใช้น้ำเต้าม่วงข้าก็ไม่สามารถหยุดนางได้ โชคดีที่การโจมตีครั้งสุดท้ายของผู้อาวุโสเจ็ดแขนนั้น สร้างปัญหาให้กับนางมากข้าจึงสามารถหลบหนีมาได้ แล้วก็แค่นั้นแหละข้าคิดว่าสาเหตุที่ข้าถูกฝ่ายตัดสินตั้งเป้าต้องเป็นเพราะการกระทำของไปชิงเอ๋อนางบงการคนอื่นให้ฆ่าข้า สิ่งที่จางลั่วเฉินพูดนั้นจริงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กูเย่จิงเชื่อเขาอย่างชัดเจน นางจมดิ่งลงไปในห้วงความคิดลึกๆและพูดว่า ข้าได้ไปที่บริเวณที่เจ้าใช้น้ำเต้าม่วงเพื่อสืบสวน มีร่องรอยของการสู้รบที่นั่นจริงๆแต่พื้นที่ที่ถูกฟื้นฟูโดยผู้ที่มีวิธีการอันชาญฉลาด ไปชิงเอ๋อนั้นทรงพลังเกินไป นางควรได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับหนึ่งรองจากเทพเจ้าแห่งสารนรก จางลั่วเฉินกล่าวขณะที่แสดงความกลัวที่ยังคงค้างอยู่ในใบหน้าของเขา กูเย่จิงขมวดคิ้ว เจ้าอยู่ในขั้นพัฒนาการเท่านั้น ความเข้าใจของเจ้าเกี่ยวกับระดับสูงสุดที่ต่ำกว่าระดับเทพนั้นตื้นเขินเกินไป มีเพียงอัจฉริยะระดับหยุนหุ้ยเท่านั้นที่ไปถึงขั้นสูงสุดที่จะกล้าอ้างตัวเองว่าเป็นระดับสูงสุดที่ต่ำกว่าเทพเจ้า เมื่อเจ้ารู้ความจริงแล้วทำไมเจ้าไม่บอกฝ่ายตัดสินเมื่อพวกเขาล้อมคฤหาสน์ว่าซีไว้ล่ะ จางลั่วเฉินกล่าวว่าเห็นได้ชัดว่าไปชิงเอ๋อและฝ่ายตัดสินคดี รวมถึงพระราชวังเทพโชคตาทั้งหมดมีข้อตกลงที่ไม่อาจกล่าวได้ในการฆ่าข้า แม้ว่าข้าจะบอกความจริงมันก็จะไม่เปลี่ยนสถานการณ์ได้ จะดีกว่าถ้าปฏิเสธโดยตรงและแสร้งทำเป็นว่าข้าไม่รู้พวกเขาไม่สามารถทำอะไรข้าได้ และก็ ผู้อาวุโสเจ็ดแขนพูดบางอย่างก่อนที่เขาจะตาย ข้าคิดว่าไปชิงเอ๋อฆ่าเขาเพราะนางต้องการทำให้ข้าเงียบ กูเย่จิงถามว่าเขาพูดอะไรล่ะ จางลั่วเฉินมองไปรอบๆด้วยความกลัว กูเย่จิงกล่าวว่าอย่าห่วงไปเลยนี่คือจักรวรรดิกฎเกณฑ์ของข้าแม้แต่เทพเจ้าก็ไม่สามารถได้ยินการสนทนาของเราได้ จางลั่วเฉินลดเสียงลงและกล่าวว่า ผู้อาวุโสเจ็ดแขนบอกว่าแม้ว่าเขาจะตาย เขาก็จะไม่บอกข้าว่าเขาได้คริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงมาจากไหน สีหน้าของกูเย่จิงสดใสขึ้น ดวงตาหงสาของนางเบิกกว้างและปิดลง นางกล่าวว่า เจ้าแน่ใจนะว่าเจ้าไม่ได้ยินผิด ข้าจะได้ยินผิดได้ยังไง หลังจากวิเคราะห์อย่างรอบคอบแล้ว ข้าก็เดาได้อย่างน่าตกใจ จางลั่วเฉินกล่าว กูเย่จิงเยาะเย้ย ยังต้องเดาอีกเหรอ คริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูง ปรากฏขึ้นในคาสิโนของคฤหาสน์นักเวท เพราะมีคนเคยไปที่พระราชวังเทพต้นกำเนิดแล้ว ผู้ฝึกฝนคนนั้นก็คือ ผู้อาวุโสเจ็ดแขน คริสตัลศักดิ์สิทธิ์แห่งต้นกำเนิดระดับสูงทั้งห้าชิ้นของทันเฟย ต้องเกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสเจ็ดแขนแน่ๆ ไปชิงเอ๋อน่าจะพบว่าผู้อาวุโสเจ็ดแขนเป็นแหล่งที่มาของคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูง โดยการวางกับดักเพื่อจัดการกับผู้อาวุโสเจ็ดแขน ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มสมเหตุสมผลแล้ว ข้าไม่คาดคิดว่าคฤหาสน์นักเวทจะทะเยอทะยานได้ขนาดนี้ จางลั่วเฉินกล่าวว่า ข้าเดาว่าผู้ฝึกฝนที่ขโมยคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงสุด ทั้งห้าชิ้นไปนั้นน่าจะเป็นไปชิงเอ๋อ อย่างแรกเลยคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงทั้งห้าชิ้นและตันเฟยถูกผนึกไว้ในคฤหาสน์นักเวท มีเพียงผู้ฝึกฝนในคฤหาสน์นักเวทเท่านั้นที่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ อย่างที่สอง ทำไมในตอนนั้นทันเฟยระเบิดต้นกำเนิดเซียนของเขาเองและตะโกนว่าข้าฆ่าเขาไปแล้ว ข้าคิดว่าไปชิงเอ๋อเป็นคนใช้พลังแห่งความฝัน มีเพียงพลังแห่งความฝันเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ อย่างที่สาม ฝ่ายโชคชะตาเข้ามาแทรกแซงเพื่อช่วยข้า มันเกินกว่าที่ไปชิงเอ๋อคาดไว้ นางรู้ว่าความจริงนั้นไม่สามารถซ่อนได้ไว้นาน ดังนั้นนางจึงใช้ละอองเกสรของเซาเฮเว่นเพื่อดึงความสนใจของทุกคนกลับไปที่ผู้อาวุโสเจ็ดแขนที่เสียชีวิต ด้วยวิธีนี้เบาะแสทั้งหมดก็ได้ถูกเปิดเผย นางต้องการผูกขาดพระราชวังเทพต้นกำเนิด กูเย่จริงเป็นคนฉลาดมาก นางมีวิจารณญาณของตัวเองและไม่ค่อยไว้ใจจางลั่วเฉินมากนัก นางกล่าวว่า นี่เป็นคำพูดของเจ้าเอง ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะบอกเรื่องสำคัญสำคัญแบบนี้กับข้าโดยไม่ลังเลใจ แน่นอนว่าข้าเชื่อในสิ่งที่เจ้าพูดบางส่วนน่าจะเป็นความจริง แต่ควรจะมีอีกมากมายที่ยังไม่ได้บอกใช่ไหม จางลั่วเฉินกล่าวว่า ข้ารู้ว่าเจ้ามีข้อสงสัย ที่จริงแล้วข้าบอกเจ้าทั้งหมดนี้เพราะข้าถูกบังคับ เอ้า งั้นเหรอ กูเย่จิงถาม กูเย่จิงแสดงท่าทางน่าสนใจราวกับว่านางไม่เชื่อเขา จางลั่วเฉินกล่าวว่า ไปชิงเอ๋อยังไม่ยอมแพ้ในการฆ่าข้า นางไล่ข้าออกจากดินแดนของเผ่าเสวียเทียนไปจนถึงโฮสไม่นานมานี้นางส่งทันดีไปจับตัวหญิงที่ข้ารักอีกคน ราชาเซหยู นางต้องการบังคับให้ข้ายอมจำนนและปิดปากข้า โชคดีที่ข้ามาถึงทันเวลาเพื่อช่วยชีวิตราชาเซหยูมิฉะนั้น ผลที่ตามมาจะเลวร้ายเกินกว่าจะจินตนาการได้ ข้ารู้ดีว่าด้วยการฝึกฝนในขั้นร้อยพัฒนาการของข้าแม้ว่าข้าจะแข็งแกร่งกว่าสิบเท่า แต่ไปชิงเอ๋อก็ต้องใช้เพียงแค่นิ้วเดียวในการกดข้าจนตายดังนั้นตอนนี้ข้าหวังจริงๆว่า จะได้ร่วมมือกับผู้ทรงพลังที่สามารถต่อสู้กับนางได้ ข้านึกไม่ออกจริงๆว่าจะมีใครนอกจากเจ้าอีก เพื่อทำให้กูเย่จิงเชื่อมั่นในตัวเขาและดูถูกเขา จางลั่วเฉิน จึงตัดสินใจที่จะแสดงภาพลักษณ์ความใคร่และความรักของเขาต่อไป กูเย่จิงเยาะเย้ยคำพูดสุดท้ายของเจ้ามันขัดต่อหัวใจของเจ้า เจ้าเลือกที่จะร่วมมือกับข้าเพื่อจุดประสงค์อื่นใช่ไหม จางลั่วเฉินยิ้มอย่างอึดอัดและพูดว่า เจ้ามองข้าออกอีกแล้วใช่แล้วถ้าจะสร้างพันธมิตรข้าก็มีทางเลือกอื่นเช่นหลัวเซิ่งเทียนอย่างไรก็ตาม คนเดียวเท่านั้นที่สามารถช่วยข้าคลี่คลายปีศาจภายในได้ก็คือใครบางคนจากเทือกเขาราหู เจ้าควรพูดความจริงดีกว่าหากเจ้ามีเจตนาอื่นก็ควรยอมแพ้โดยเร็วที่สุดไม่เช่นนั้นแม้ว่าเจ้าจะเป็นคู่หมั้นของหลัวซาข้าก็จะไม่แสดงความเมตตา กูเย่จิงกล่าว จางลั่วเฉินตกตะลึง แต่เขาตอบสนองทันที หรือว่ากูเย่จิงคิดว่าเขาสร้างพันธมิตรกับนางเพราะเขาต้องการจีบนางเหรอ ผู้หญิงที่อยู่ในศาลนรกทุกคนมีจิตใจชอบธรรมอย่างนั้นเหรอ หรืออีกในหนึ่งภาพลักษณ์ที่เขาสร้างขึ้นนั้น ฝังรากลึกลงไปในใจของผู้คน ทันทีที่เขาเข้าใกล้สตรีทุกคนในศาลนรกก็จะตั้งรับทันทีพวกนางรู้สึกโดยสัญชาตญาณว่าเขากำลังวางแผนจะจีบพวกนาง จางลั่วเฉินกล่าวว่าถ้าไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัวก่อน เดี๋ยวก่อน กูเย่จิงกล่าว กูเย่จิงเหลือบมองจางลั่วเฉินและพูดว่าข้าคิดว่าเจ้าบอกว่าเจ้าต้องการสร้างพันธมิตรเหรอ ถูกต้องแล้วอย่างไรก็ตามการฝึกฝนของข้ายังคงอ่อนแอเกินไปดังนั้นการยุ่งเกี่ยวเรื่องยุ่งๆนี้ จึงไม่เหมาะที่จะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ในตอนนี้ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจที่จะกลับไปดินแดนของตระกูลซิเวียเจียเพื่อซ่อนตัวสักพักและก้าวไปสู่ขั้นพันโกอันก่อน จางลั่วเฉินกล่าว กูเย่จิงพูดว่า ทำไมเจ้าต้องซ่อนตัวเมื่อข้าอยู่แถวนั้นด้วย ก็ จางลั่วเฉินกล่าว จางลั่วเฉินพูดไม่ออกเขาไม่คิดว่ากูเย่จิงจะแสดงพฤติกรรมได้ไร้เหตุผลเช่นนี้ แผนเดิมของเขาก็คือการยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งระหว่างกูเย่จิงและไปชิงเอ๋อเขาจะไปที่เทวราทันทีหลังจากกลับมาเด็กสาวทั้งสองน่าจะต่อสู้กันจนได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือเก็บศพหลังจากนั้น อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหลอกใช้กูเย่จิง นางไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยเขาไป กูเย่จิงกล่าวว่าเนื่องจากเจ้าสงสัยว่าไปชิงเอ๋อขโมยคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงไปและฆ่าทันเฟย ถ้าอย่างนั้นเราไปพบนางและดูว่านางทรงพลังแค่ไหน ข้าไม่สามารถแทรกแซงการต่อสู้ระหว่างผู้มีอำนาจในระดับเจ้าได้นะ จางลั่วเฉินกล่าว กูเย่จิงส่ายหัวคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงห้าชิ้นถูกขโมยไปโดยคนใช้พลังมิตินางกล่าว ดังนั้นคราวนี้เราจะจัดการกับไปชิงเอ๋อ เพื่อทดสอบว่านางเชี่ยวชาญในเส้นทางแห่งมิติหรือไม่ เจ้าเป็นเจ้าแห่งมิติเจ้าจะไม่เข้าไปยุ่งได้อย่างไร จางลั่วเฉินไม่ได้บ้าเหมือนกูเย่จิงมีคนเก่งๆมากมายอยู่รอบๆไปชิงเอ๋อ เขาจะทำแบบนั้นได้อย่างไร เขาเกือบที่จะปฏิเสธนางอีกครั้งกูเย่จิงกล่าวว่า เจ้าไม่ได้จะใช้ข้าเพื่อจัดการกับไปชิงเอ๋อและเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ใช่ไหม กล่าวอีกนัยหนึ่งเจ้าได้รับคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงแล้วจุดประสงค์ของไปชิงเอ๋อในการจัดการกับเจ้าก็คือการยึดคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูง เจ้าต้องการให้ข้าจัดการกับไปชิงเอ๋อและเจ้าก็แอบไปที่พระราชวังเทพต้นกำเนิดใช่ไหม แน่นอนว่าไม่ทุกอย่างที่ข้าพูดไปก่อนนั้นเป็นความจริงเราเป็นพันธมิตรกัน ผลประโยชน์ของเราเหมือนกัน จางลั่วเฉินกล่าว กูเย่จิงกล่าวว่าถ้าเจ้าอยากไปข้าจะไม่หยุดเจ้า เนื่องจากข้าได้สร้างพันธมิตรกับเจ้าแล้ว แน่นอนว่าข้าจะไม่จากไป มาเถอะมาหารือกันว่าจะทดสอบไปชิงเอ๋ออย่างไรข้าต้องการสอนบทเรียนให้กับผู้หญิงชั่วคนนั้นมานานแล้ว จางลั่วเฉินกล่าวเขาเอนหลังลงบนเก้าอี้สายตาของเขาจริงจังมาก ในขณะนี้สายตาของกูเย่จิงก็ละสายตาจากจางลั่วเฉินทันทีนางเงยหน้ามองขึ้นไปด้านนอกหน้าต่างและถามว่าเจ้าเคยได้ยินเรื่องของอูหม่าจิวซิงไหม จางลั่วเฉินส่ายหัวและกล่าวว่า ทำไมเจ้าถึงพูดถึงเขาขึ้นมาอย่างกระทันหัน กูเย่จิงกล่าวว่า อูหม่าจิวซิงมีอายุ สามพันสองร้อย ปี เขาเป็นนายน้อยของหอลมปราณ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่ทุกคนรู้จักที่ขอบของสารนรก เขาเป็นที่รู้จักในฐานะบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดที่ต่ำกว่าระดับเทพในกองกำลังมืดทั้งหมด แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงนายน้อยแต่เขาก็เป็นผู้ดูแลหอลมปราณ จางลั่วเฉินอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้าง หอลมปราณเป็นหนึ่งในสิบกองกำลังมืดที่ทัดเทียมกับศาลาอเวจีเพื่อจะควบคุมกองกำลังขนาดใหญ่เช่นนี้การฝึกฝนและทักษะของเขาจะต้องอยู่ในจุดสูงสุด เมื่อพันปีก่อนเขาสังหารกัวหลิง มหาเซียนแห่งโลกลุยหยาฟังดีๆเขาฟันเพียงครั้งเดียวไม่เพียงแต่เขาแยกกัวหลิงออกเป็นสองส่วน แต่อูหม่าจิวซิงยังทำลายพลังชีวิตของกัวหลิงทั้งหมดด้วยเขาไม่สามารถหลบหนีได้และเขาไม่สามารถรวมร่างกายเนื้อของเขาใหม่ได้เมื่อสามร้อยปีก่อน เขาได้ต่อสู้กับวี่ชิว อดีตทายาทแห่งพระราชวังเทพโชคตา ในเวลานั้นวี่ชิวผู้พึ่งไปถึงขั้นสูงสุด สามารถต่อสู้กับเขาได้เพียงการเสมอกันเท่านั้นเขาไม่สามารถเอาชนะได้ วี่ชิวมองว่าการต่อสู้ครั้งนั้นเป็นความอัปยศอดสูตลอดชีวิตของเขา เขารู้สึกว่าตนได้ทำให้พระราชวังเทพโชคตาต้องอับอาย ลูกหลานที่มีศักดิ์ศรีไม่สามารถเอาชนะผู้ฝึกฝนพลังมืดได้ ดังนั้นวี่ชิวจึงเก็บตัวอยู่ในพระราชวังเทพโชคตาเป็นเวลาหนึ่งร้อยปี เมื่อเขาออกจากการเก็บตัวร้อยปีต่อมา เขาต้องการแก้แค้น แต่อูหมาจิวซิงกลับหายตัวไป การเสมอกันทำให้วี่ชิวเสียใจไปตลอดชีวิต ผู้ฝึกฝนหลายคนคิดว่าวี่ชิวไม่ได้ก้าวข้ามผ่านความทุกข์ยากของเทพ มันเกี่ยวข้องกับอูหมาจิวซิงไม่มากก็น้อย ข้อห้ามที่ใหญ่ที่สุดในการก้าวข้ามความทุกข์ยากอันศักดิ์สิทธิ์คือการไม่มีสภาพจิตใจที่สมบูรณ์ จางลั่วเฉินพยักหน้าอย่างจริงจัง เขาเริ่มให้ความสนใจกับอูหมาจิวซิงมากขึ้น ลูกหลานของพระราชวังเทพแห่งโชคชะตาทุกยุคทุกสมัยล้วนเป็นพรสวรรค์ที่ทุกคนเลือกสรร พวกเขาสามารถได้รับการเลี้ยงดูจากพระราชวังเทพทั้งหมด และเพลิดเพลินไปกับทรัพยากรการฝึกฝนที่ผู้ฝึกฝนคนอื่นไม่สามารถใช้ได้ ภายใต้เงื่อนไขเช่นนี้ การที่ชีวิตของเขาสามารถต่อสู้ได้เพียงเพื่อเสมอกับผู้ฝึกฝนในโลกมืดในขั้นเดียวกัน ถือเป็นมลทินบนชีวิตของเขาอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม เมื่อมองจากอีกมุมหนึ่ง อูมาจิวซิง ก็โดดเด่นจริงๆ กูเย่จิงกล่าวว่า เมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อน อูมาจิวซิงที่หายตัวไปนานถึง สองร้อย ปี ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งต่อหน้าทุกคน การฝึกฝนของเขาพัฒนาขึ้นอย่างมาก และก้าวเข้าสู่โลกใหม่ เมื่อไม่นานมานี้ เขาได้ทำบางอย่างที่สะเทือนโลก มันคืออะไรเหรอ จางลั่วเฉินถาม กูเย่จิงกล่าวว่า เขาไปที่สนามรบเป็นคุณความดีในโลกคุนหลุน เขาโจมตีเพียงสามครั้ง และสังหารมหาเซียนในขั้นสูงสุดสามคนในอันดับเกียรติยศ มหาเซียนทั้งหมดในอันดับเกียรติยศล้วนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดที่ต่ำกว่าระดับเทพ เขาไม่ใช่ผู้อยู่เหนือเทพเจ้าหรือไง จางลั่วเฉินถาม กูเย่จิงกล่าวว่า เจ้าพูดถูก แม้ว่าวี่ชิวจะยังมีชีวิตอยู่ เขาอาจไม่สามารถเอาชนะอูหม่าจิวซิงได้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนมามากกว่าหนึ่งร้อยปี และเขาได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่อะไรบ้าง และทำไมเจ้าถึงพูดถึงเขาขึ้นมาอย่างกระทันหันล่ะ จางลั่วเฉินถาม กูเย่จิงกล่าวว่า เพราะเขามาที่โฮสและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับไปชิงเอ๋อ เมื่อวานนี้ ผู้พิพากษาศักดิ์สิทธิ์จั่วหยุนหง ได้นำกลุ่มผู้คุมกฎไปล้อมรอบคฤหาสน์นักเวท และสืบสวนคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงสุด มีการกล่าวกันว่าเขาได้สอบสวนไปชิงเอ๋อ เช้านี้อูหม่าจิวซิงยังประกาศว่าเขาจะท้าทายจั่วหยุนหงในนามของกองกำลังมืดทั้งสิบ หลังจากที่วี่ชิวไม่สามารถก้าวผ่านความทุกข์ยากศักดิ์สิทธิ์และราชาขีเทียนทะลุผ่านไปสู่ความเป็นเทพ จั่วหยุนหงก็กลายเป็นผู้ฝึกฝนอันดับหนึ่งที่ต่ำกว่าความเป็นเทพของพระราชวังเทพแห่งโชคชะตา กองกำลังมืดอันยิ่งใหญ่ทั้งสิบไม่เคยได้รับการยอมรับจากพระราชวังเทพแห่งโชคชะตา พวกมันถูกกำจัดไปนับครั้งไม่ถ้วน หากจั่วหยุนหงพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ นั่นจะเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ต่อชื่อเสียงของพระราชวังเทพแห่งโชคชะตา ขณะนี้อูหม่าจิวซิงเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า เขามาพร้อมกับพลังที่สามารถสังหารมหาเซียนในขั้นสูงสุดได้สามคนติดต่อกัน ไม่มีผู้ฝึกฝนคนใดคิดว่าจั่วหยุนหงสามารถเอาชนะได้ ทุกคนต่างอยากรู้ว่าจั่วหยุนหงสามารถโจมตีครั้งแรกได้หรือไม่ นับตั้งแต่ที่อูหม่าจิวซิงมีชื่อเสียง เขาก็รับการโจมตีจากผู้ฝึกฝนเกือบทั้งหมดได้เพียงครั้งเดียว ผู้ฝึกฝนคนเดียวที่สามารถรับการโจมตีครั้งแรกได้คือวี่ชิว และตอนนี้เขาก็อยู่ที่นี่แล้ว จางลั่วเฉินสังเกตเห็นแววตาแปลกๆในดวงตาของกูเย่จิง ในที่สุดเขาก็หันศีรษะและมองออกไปที่นอกหน้าต่าง แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ฟังรู้เรื่องกันบ้างไหมครับ มีตรงไหนไม่ชัดเจนบ้างไหม เสียงมันยังไม่กลับมาสักทีเนี่ย สงสัยจะอีกเป็นเดือน
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ